ไปขึ้นทางนี้
ประตูเพิ่นสิปิดประตูแล้วเจ้า ไปขึ้นประตูนั้นก็ได้เจ้า ยังเข้าไปก่อน
มันไม่ได้
ขึ้นด้านนี้กันนะเจ้าขึ้นด้านนี้กันนะ
Morning ยามเช้านะเพื่อนๆ อันนี้เช้าวันที่ 3 นะฮะ เมื่อคืนนี้ภาพตัดไปเลยนะครับ ด้วยความที่ทั้งวันเนี่ยเหนื่อยมากนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเนี่ย เราทำกิจกรรมทั้งวันนะ full day นะครับ กลับมาถึงที่พักเมื่อคืนก็เกือบทุ่ม ทุ่ม 2 ทุ่มนี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ กลับมาซื้อของกินปั๊บอาบน้ำหลับเลยนะครับ หลับแบบหลับจริงๆอ่ะ จะบอกว่ามันแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็คุ้มมากกับการที่ไปเหนื่อยเมื่อวานที่ผ่านมานะ ส่วนวันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะนั่งรถไฟกลับไปสู่เวียงจันทน์นะครับ จะกลับบ้านละ แล้วก็แล้วนี่ก็ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปสถานีรถไฟกันนะ ตั๋วรถไฟเนี่ยออก 10 11โมงนะ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันรถไฟจีนลาวด้วย เห็นเขาว่าเป็นรถไฟใหม่นะครับ แล้วก็ <coughs> นักท่องเที่ยวเนี่ยทยอยกันขึ้นเต็มเลย
405
เช็คเอาท์
405 ออกเร็วเด้อ
นี่ลูกอมหมดเพราะเราเนี่ย
405 trả phòng.
No, I mean you want to say something to Thai customer Thai to come.
To Vang Vieng.
Yeah, Vang Vieng to stay your hotel.
Yes, we want the customer come to stay with us.
Yeah.
Like Confetti Garden Resort with Champa Inn Hotel.
Yes. Thank you.
And we hope to see you again for the next holiday.
Yes. ครับ
So
เจอกัน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ
ครับผมเฮ้ยโอเค เดี๋ยวเราเช็คเอาท์นะ จากโรงแรมแล้วก็
You help me to put your review
Yeah. I will review for this resort.
คันแลนด์อ่ะเราดู
Resort at Champa.
Yeah. Thank you, thank you, everything.
Chìa khóa chị ơi, à quên, tiền chị ơi.
Đây à? Ok.
โอเค บ๊ายบาย
Bye bye.
We wait here, right?
Yeah, here is the black car.
Oh, okay. See you again.
See you.
Have a good day.
Thank you so much.
Thêm
Bye bye.
50.000 mua sả gừng sáng
See you. สบายดี
tôi chưa mua.
So ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเขาไปส่งเราที่สถานีรถไฟนะ ก็นี่คนไทยนะครับใครมาที่นี่นะครับ ก็สามารถมาเช็คอินได้ครับเขามี2-3โรงแรมนี่แหละ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นตามชื่อนี้เลยนะ Confetti Garden Resort นี่วิวแบบนี้เลยนะครับ คือละตกประมาณคนละเท่าไหร่นะพี่
ประมาณ300ครับ
เออ
ประมาณ300 บาท
ห้องหนึ่งมี2เตียงนะ แล้วสบายด้วย ถ้ามา2คนนี้โอเคเลย โอเค นั่งรถแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ไปสู่สถานีรถไฟนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ เดี๋ยว Thank you. See you again.
Không, Việt Nam không phải cạp chày mà cảm ơn.
Cảm ơn. Cảm ơn. นี่พี่เขามาส่งที่สถานีรถไฟวังเวียงนะครับ โอ้โห เรามาถึงจนได้ไม่ตกรถไฟรอบนี้
รอบกลับไม่ได้ตก
นี่ สวยมากนะฮะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปจัดการเรื่องตั๋วอะไรก่อนนะ โอเค thank you. เขาว่ากันว่ารถไฟที่นี่เนี่ยตรงต่อเวลานะ เดี๋ยวเรามาดูกันจริงหรือเปล่านะครับ รถไฟเนี่ยเป็นรถไฟใหม่ของลาวนะ ซึ่งเป็นประเทศจีนเนี่ยลงทุนให้นะครับทำทางรถไฟจากเวียงจันทน์เนี่ยไปถึงคุนหมิงประเทศจีนเลยนะ มันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ว่าเชื่อมต่อจีนให้เข้ากับโลกอะไรเงี้ย แต่นี่ก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆของโครงการเขานะ ก็คือรถไฟลาวจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ ไม่เคยนั่ง ขามาก็ตกไป ตอนนี้เขาเรียกขึ้นรถไฟแล้วนะครับ เขาบอกว่าขึ้นรถไฟ 15:18 โอ้ถือว่าตรงเวลาอยู่นะ
รถเบอร์2เลี้ยวซ้ายจ้ะ
2เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวถาม
ไอ้ว่าไปเวียงจันทน์ไปทางไหนทาง
ตู้รถเบอร์ไหนจ๊ะ
เบอร์2คน
อ๋อโอเคขอบใจหลายอันนี้ 11:04 นาทีนะฮะ รถไฟจะออก 11:13 นาทีนะ นี่ อีกประมาณแป๊บเดียวนะครับ รถไฟจะมา นักท่องเที่ยวก็ต่อแถวกันไปเวียงจันทน์เยอะเหมือนกันนะครับ รถไฟมาแล้วเพื่อนๆ นี่รถไฟลาวจีนนะครับ โอ้โห หน้าตาทันสมัยมาก มาเวลา 11:10 นะครับ อีก 3 นาทีจะออก ก็ถือว่าตรงเวลานะ
ทุกคนที่ปิดประตูนะเจ้าไปขึ้นประตูนะจะได้เจ้า อยากเข้าไปก่อน
มันไม่ได้ ขึ้นด้านนี้กันนะเจ้าขึ้นด้านนี้กันนะ
ใช่
Yeah, I'm up in Boston, the cold. You got that
บรรดาท่านหญิงและท่านชาย ประตูรถไฟจะปิดแล้วกรุณา
แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ยังงงกับที่นั่งอยู่ นั่งไปก่อนนะเดี๋ยวถ้ามีคนมาค่อยว่ากัน คือเมื่อกี้ต้องรีบขึ้นเพราะว่า เขาบอกว่าเวลาจะออกตรงเป๊ะนะครับ ก็คือ 10 11 13 คือรถไฟออก ให้รีบขึ้นมา ตะกี้ต่อแถวเนี่ย เราต้องมาขึ้นคันอื่นก่อน
ท่านผู้โดยสารบ่ให้เอาไว้ข้างเทิง
รถไฟออกแล้วนะครับ
ใกล้กับตัวท่าน เพื่อบ่ให้ตกใส่คนอื่นได้รับบาดเจ็บ 随身携带物品，请放在行李架上。
บอกอะไรก็กว้างอยู่นะ
มันบอกมันก็ดีนะ
เครื่องขนาดน้อยของท่าน กรุณาให้สังเกตดีๆก่อนจะลงรถ
女士们、先生们，列车很快就要到站了。
เพื่อป้องกัน
ใกล้ถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับ
ระหว่างรถไฟและบ่อนยืนรอท่ารถไฟ
ถือว่าตรงเวลามากนะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะจากวังเวียง
ใช้บริการทางรถไฟ EMU ของบริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัดในการเดินทางในครั้งนี้
ไป ลงรถไฟกัน
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบ ปัจจุบันพวกเขาได้มาฮอดสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ขอให้ทุกท่านระมัดระวังขณะที่ก้าวลงจากรถ
โอเค ลงรถไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์นะ เวียงจันทน์เนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศลาวนะครับ เนี่ยเราตกรถไฟกันตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ ไปให้ดูหน้าสถานีรถไฟนะ ทุกสถานีรถไฟในประเทศลาวจะมีทั้งภาษาลาวกับจีนนะครับ แล้วก็มีอังกฤษ จีนเนี่ยเขาลงทุนทำรถไฟให้นะครับเขาก็โอ้ตัวอักษรจะใหญ่หน่อย
ฮะไปลง ประตูใช่อะ
ประตูใช่บ่ เอาแค่นี้เลยเนี่ย
ตะเกียบ
คนละ70,000 กีบ ขึ้นเลย
70,000บ่
แม่ ประตูใช่ตัว ประตูใช่
เดี๋ยวไปหาหน้าแล้วกัน
40了嘛，我们包底这个车。
เดี๋ยวเราหารถเข้าเมืองกันก่อนนะฮะ
รถเมล์
เออ
ไอ้ว่าไปลงใส่คนละ25,000บ่
ตลาดเช้า
ตลาดเช้าอยู่หม่องไหน
ในตัวเมืองเลยครับ
ในตัวเมืองใกล้ๆกันครับ ประตูชัยบ่
แม่นผ่านประตูชัยไป
อ๋อจอดให้ผมอยู่ประตูชัยเลยก็ได้นะ
ใช่
คนละ25,000กีบ
แม่น
นั่งรถเมล์เข้าเมืองนะครับ ไปลงไหนนะ ประตูชัย
ใช่ครับแถวๆประตูชัยเป็นตลาดเช้า อันนี้คนตกคนละประมาณ25,000กีบ แต่ถ้าไปตุ๊กๆคนละ70,000กีบ อันนี้25,000กีบ เราเลยเลือก25,000กีบแล้วกัน
รถออกแล้ว ครับ สองคน ขอบใจ โอเคลงมาแล้วนะครับ นี่ประตูชัยนะเพื่อนด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนั้นนะ ข้ามถนนก่อน ประตูชัย นี่ป้าย ประตูชัยถือเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาถ่ายรูปกันที่นี่นะครับนครหลวงเวียงจันทน์นะ นี่คือเมืองหลวงของสปป.ลาวนะครับ นี่ นี่เพื่อนดูดิ แล้วก็จะเดินลอดเข้าไปนะครับ ภายในก็จะเป็นพวกสถาปัตยกรรมหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ นี่ข้างบนเดี๋ยวให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เฮ้ยมันขึ้นได้เหรอวะ ตะกี้ก็ไปถ่ายรูปกับไอวิวด้านหน้าประตูชัยมานะมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็เราถ่ายรูปแล้วก็เอาวิวเอาโครงสร้างของมันนะที่เป็นวิวอะ แต่นักท่องเที่ยวเยอะมากที่เป็นมากับกรุ๊ปใหญ่ๆนะซึ่งแออัดมากแล้วก็จะบอกว่าอากาศร้อนมากนะแบบถ้าจะให้แนะนำให้มาที่นี่ ผมว่าช่วงเย็นกำลังเหมาะนะ 4-5 โมงเย็นอะไรเงี้ยแต่ผมมาถึงนี่เที่ยงไงมันก็เลยแดดร้อนมากอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีแมสนี่จะดีเลยเพราะว่าช่วงนี้ลาวฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปหาคาเฟ่ น้ำดื่มเครื่องดื่มอะไรเย็นๆกินนะ เขาว่าไง
เพราะว่ามันมีสองที่อ่ะมีวัด อะไรวะวัดดอยพระแก้ว จากอีกที่นี้ไปอีกกิโลนึงอีกที่นึงไปอีกกิโลนึง แล้วก็พระธาตุดอยหลวง ก็จะมีประมาณนี้ก่อน
เนี่ยร้านอยู่มุม
เนี่ยข้างๆถนน
เมืองหลวงของลาวนะครับก็ไม่ค่อยมีตึกใหญ่เท่าไหร่นะฮะ เป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะครับไม่ยังไม่ได้พัฒนาอันนี้พูดโดยคนลาวเองเลยนะ คนที่ขับแท็กซี่อ่ะ เขาบอกว่าลาวก็เป็นประเทศกำลังพัฒนาเนาะตอนนี้ก็ยัง เนี่ยตามที่เห็น ไหนอ่ะอันนี้เหรอ
นี่เหรอ Coffee เว้ย อ๋อหมอ coffee
เมืองเวียงจันทน์เมืองหลวงของสปป.ลาวเนี่ยไม่มีตึกใหญ่โต อะไรเหมือนกรุงเทพอะไรแบบนั้นเลยนะเพราะว่าคือสปป.ลาวเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะครับอันนี้พูดจากคนลาวเลยนะที่ขับแท็กซี่เขาบอกว่าลาวเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะดังนั้นหลายอย่างอาจจะยังไม่สะดวกเท่าที่ควรนะเขาก็กำลังปรับปรุงกำลังพัฒนาหลายจุดนะที่ผมเห็นเนี่ย ใช่ ถ้าให้เทียบกับกรุงเทพเนี่ยก็คนละเรื่องอ่ะถ้าพูดง่ายๆเพราะว่าเขาเพิ่งใจนี่ แต่ก็มันยังมีเสน่ห์ของมันนะในรูปแบบต่างๆในรูปแบบดั้งเดิมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย แต่ผมเชื่อว่า จีนที่มาลงทุนรถไฟในลาวเนี่ย สิ่งที่ทันสมัยต่างๆก็จะตามมาหลังจากนี้นะ สำหรับประเทศลาว ก็ตอนนี้แวะ คาเฟ่ข้างทางนะครับมากินอะไรดับร้อนหน่อยว่าร้อนมาก พี่อาร์ตไปซื้อน้ำมา ตอนแรกนึกว่าคาเฟ่มีแอร์ แต่ก็โอเคข้างทางชมวิว ตอนนี้ช่วงสุดท้ายของเราในลาวนะ ส่วนตัวพี่ชอบตรงไหนมากสุด ที่ไป
ชอบตรงไหนล่ะ
เมื่อวาน
จริงๆชอบไอ้ว่าอะไรนะบุรกูลใช่ไหมบุรกูลสามเนาะ
เออ
บุรกูลสามเป็นที่ที่สวยมากอะนะมีบุรกูลหนึ่งบุรกูลสองบุรกูลสามแต่ผมชอบบุรกูลสามมากเพราะว่ามันดูน้ำสะอาด
อืมใช่
สะอาดกว่าบุรกูลหนึ่งสองสามเลยผมให้ ความสวยงาม ทั้งทุกอย่างนะให้บุรกูลสามแล้วกัน
อืม
อันดับสองก็คือเป็นแบบผาหนาม ผาสนามไซเนาะ
อืม
อันนี้คือโหดมากทางนี้คือโหดมาก สังเกตในคลิปเลยขาผมเป็นตะคริวนะ <laughs> แล้วตื่นนอนขึ้นมาคือแบบปวดมากปวดมากๆเลยนะ
อืม
โดยรวมเที่ยวลาวครั้งนี้นะผมมองว่า คนลาวน่ารักนิสัยดีมากๆเลยแต่ผมก็ไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับคนไทยอะไรขนาดนั้นหรอก
ครับ อืม
แต่คือแบบว่าโดยรวมนะนิสัยดีมากแล้วการจราจร ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ บางคนก็ขับรถมั่วซั่วอะไรก็มีเนาะบาง
อ่า อืม
เป็นสิ่งที่เกิดอุบัติเหตุน่าจะง่ายมากๆเลย แล้วก็ฝุ่นเยอะมาก
ครับ
แนะนำใครที่เป็นแบบภูมิแพ้อะไรก็แบบ ก็ต้องเตรียมแมสเตรียมอะไรมาหนาๆหน่อย
อืม
ไปพวกวังเวียงพวกอะไรนี่ฝุ่นจะเยอะมากๆเลย
ครับ
แล้วก็มีแค่ประมาณนี้นะแต่โดยรวมก็ถือว่าดีมากเลย แล้ว คนลาวเขาก็ไม่ได้เอาเปรียบอะไรเลยนะพวกร้านค้าพวกอะไรเนี่ยแบบดีมากเลย
ครับ เออใช่ใช่
ทั้งค่าโดยสารทั้งอะไรหลายอย่างคือไม่ได้เอาเปรียบเลย ทุกอย่างเท่าเสมอกัน คนต่างชาติฝรั่งพวกอะไรเนี่ยคือแบบทุกอย่างแบบ20,000กีบก็คือ20,000กีบ 10,000กีบก็คือ10,000กีบ
อืม
แล้วมีอะไรถามเขาเขาตอบเขาช่วยเป็นคนใจดีมาก โดยรวมถือว่าดีมากๆเลยนะครับโดยรวม ก็จบการรีวิวกันแล้วตอนนี้ ครับผม
เออแต่เรา ไม่รู้สึกโดนเอาเปรียบอะไรนะ
อืมแบบมันเหมือนแบบแต่เราแค่ต่อรองได้แค่นิดเดียว
มัน ใช่ตอนนี้เราได้รถจะไปด่านมิตรภาพไทยลาวแล้วนะครับ กำลังจะกลับ นี่รถมารับแล้ว ใครผ่านมาเวียงจันทน์นะแวะร้านนี้ได้นะครับจามินซาฮิดปากีสถานอินเดียฟู้ดนะครับเดินเข้ามาแป๊บเดียว
สบายดี
สบายดีโอเค
อ๋อฝั่งไทย
ลาวใต้
ใช่ แถวแถวคำม่วนแถวท่าแขกคำม่วน
ตอนนี้เราซื้อตั๋วรถบัสที่จะข้ามไปฝั่งด่านหนองคายแล้วนะ เดี๋ยวรอรถบัสคนเต็มแล้วถึงจะออกนะครับวันนี้40องศาโอ้โหร้อนตับแตก โอเคครับตอนนี้เราก็ข้ามมายังฝั่งด่านหนองคายไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็ สำหรับทริปลาวนี่ก็ถือว่าเป็นทริปที่ดีนะครับ3วัน2คืนนะมีเรื่องที่เหนือความคาดหมายเยอะมากแต่สุดท้ายเราก็ค่อยๆแก้ไปทีละนิด ผ่านมันมาได้เป็นไงบ้างครับพี่
<laughs> สุดยอดเลยแต่อันดับแรกคือเหนื่อยมาก แล้วก็สนุกมัน
ครับ
ก็อย่างที่บอกเลยว่าคนลาวใจดีมากเลยนะ
อืม
แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งแน่นอน
ครับผมนั่นเลยครับก็เพื่อนๆคนไหนครับที่แบบมีเวลาว่างก็อยากให้มานะจริงๆเรามาง่ายมากแล้วก็ใกล้กับ บ้านเราด้วยเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ด้วยรักครับ